เริ่มกลับมาแล้วว่าเราเริ่มตื่นเต้นอีกครั้งเราจะได้เห็นหน้าเขาแล้วแล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้า
จะได้เห็นหน้า
ก็จะไปทำเขาเรียก 4D scan จะได้เห็นแบบ
เห็นหน้าชัด
ชัดๆแล้วก็เป็นครั้งแรกที่จะได้เห็นก็ตอนนี้ตื่นเต้นว่าจะเป็นยังไงเพราะครั้งหน้าพอเข้าไตรมาสตอนนี้เนี่ยมันทุกอย่างมันคือค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วแล้วก็ยิ่งถ้าเกิดได้เห็นใน 4D เนี่ยก็ คุณหมอบอกว่ามันจะชัดแบบชัดมากๆเลยเราก็ตื่นเต้นตรงนี้ครับ
ๆลุ้นไหมคะว่าจะแบบออกแนวตีแนวฝรั่ง
จริงๆจริง ขิงใครขิงได้ไหมว่าเธอเหมือนฝรั่งหรือจะไปแนว
ล่าสุดเนี่ยที่ไปเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยจมูกโด่งมากครับ
เออ
เราก็รู้สึกว่าน่าจะมาทางเรานะน่าจะมาทางเรานะอะไรเงี้ยแต่เราก็เป็น
เรา
ลูกครึ่งลูกผสมเหมือนกันคุณแม่เราก็มีเชื้อสายจีนเหมือนกันอะไรเงี้ยครับผมก็เลยน่าจะเป็นแบบ มีความรู้สึกว่าจะ mix ประมาณผมนี่แหละน่าจะเป็นเหมือนฝรั่งจีนไทยประมาณเนี้ยสามชาตินี่แหละผสมกันอยู่ที่ว่าจะได้มากได้น้อยยังไงก็รอลุ้นครับรอลุ้นอยู่
ในภาคทฤษฎีของความเป็นคุณพ่อคุณแม่มันเรียนรู้ไปถึงไหนละ
ในภาคทฤษฎีตอนนี้เราก็เริ่มสมัครคอร์สเรียนต่างๆการเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะครับผมแล้วก็ ต้องเริ่มกลับมาอ่านหนังสือหลังจากที่ห่างหายหนังสือไปนานตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยอะไรเงี้ยตอนนี้ก็คือ ต้องบอกเราเป็นคนไม่ชอบอ่านหนังสือเราเป็นคนอ่านหนังสือเฉพาะตอนเรียนตอนอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ค่อยอ่านนิยายไม่ค่อยอ่านอะไรจะเน้นดูหนังดูอะไรมากกว่าตอนนี้ก็คือซื้อหนังสือที่เป็นแบบ
เตรียม
คุณพ่อคุณแม่มาเตรียมตัวมาเพื่อให้เราแบบ เข้าใจมากขึ้นในหลายๆอย่างการเป็นคุณพ่อจากคุณหมอหรืออาจารย์ต่างๆเลยเราก็พยายามหาความรู้ให้มากที่สุดแต่ว่า อีกเรื่องหนึ่งก็คือเราพยายามถามคนอื่นที่เขาเคยมีประสบการณ์มาแล้วว่ามีอะไรที่เราต้องเตรียมตัวบ้างไหมทุกคนก็บอกว่ามึงรอเลย3
มีประสบการณ์
เดือนแรกไม่ได้นอนแน่นอน
นอนให้พอเขาบอกว่านอนให้พอก่อน
2 ชั่วโมงตื่น 2 ชั่วโมงตื่น
แสดงว่าตอนนี้เรา นอนกักตุนไว้ก่อนหรือเปล่า
ก็ผมเชื่อมันก็คงกักไม่ได้หรอกครับเพราะว่าพอถึงเวลาจริงมันก็น่าจะหนักอยู่แหละเพราะทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันแบบนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งบทบาทในชีวิตที่น่าจะสนุกดีเราก็พร้อมที่จะรับมือแล้วกันพร้อมที่จะรับมือไปด้วยกัน
ซ้อมซ้อม ซ้อมนอนน้อยไว้ยังคะ
ไม่ต้องซ้อมครับนอนเยอะดีกว่า <laughs> เดี๋ยวจะไม่มีแรงทำงานด้วยอะไรเงี้ย
จริงๆนิวกังวลอะไรไหมเพราะบางคนต้องกังวลว่าไม่อยากล้างตูดลูกไม่นู่นนี่เรามีกังวลกลัวอะไรไหมที่พอได้เรียนออกมา
ไม่อยากทำไม่อยากทำ
กังวลอะไรไหมถ้าถึงตอนนี้ไม่เลย
หรือว่ามันยังไม่เกิด
ไม่เลย อาจจะยังไม่เกิดด้วยมั้งแต่ว่ารู้สึกว่า เราไม่กังวลนะรู้สึกว่าเราอยากที่จะเรียนรู้ไปพร้อมกับเขามากกว่าถามว่าเตรียมตัวประมาณนึงไหมเตรียมตัวประมาณนึงแต่เรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าพอลูกคลอดออกมาแล้วเนี่ยเราอยากจะเรียนรู้ไปพร้อมๆกับเขาเพราะว่าหนึ่งเลยคือเป็นคนแรกด้วยถึงแม้ว่าคนอื่นจะบอกมายังไงเนี่ยว่าทฤษฎีเป็นยังไงเนี่ย
อ่า
เวลาปฏิบัติจริงผมเชื่อว่ามันก็จะมากกว่านั้นมันจะไม่เหมือนนั้นเราแค่เตรียมตัวในระดับหนึ่งแล้วก็พอไปเจอสถานการณ์จริงก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปค่อยๆปรับกันไปก็น่าจะสนุกดีครับผมว่าน่าจะสนุกดี
แต่อีกหนึ่งสิ่งที่นิวโชคดีคือภรรยาไม่สวิง สวิงนะ
อารมณ์อารมณ์
อารมณ์สวิง
หรอ
ไตรมาสเนี้ยสวิงมาก
ยังไงเล่า
เออมันสวิงยังไงอ่ะ
ฮอร์โมนเหรอฮอร์โมนมันปรับ
โอ้โห ต้องใช้คำว่าโอ้โหเลยล่ะถ้าถามเรื่องนี้คือ
ความในใจเราจะดูอัดอันนะ
เพราะเราไม่ได้ออกมาทางสื่อไง
พูดไม่พูดเยอะไม่ได้ด้วยเพราะว่าเขาดูทุกอันเขาชอบตามดูสัมภาษณ์เนี่ยแล้วก็พูดไม่ได้เลยเนี่ยพูดยากเลยแต่เขาก็รู้ตัวเขาบอกเขารู้ตัวอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีเนี่ย
เขาดูนะ
หนึ่งเลยเขาโชคดีที่เขาไม่แพ้ท้องแต่พอมาไตรมาสนี้เนี่ยพอเริ่มได้ประมาณ
อ่า
6-7 เดือนเนี่ยอารมณ์สวิงเยอะมาก โดยที่แบบว่าเหมือนเราทำอะไรก็ผิดอ่ะ
ความผูกความตา
ยกตัวอย่างเช่น
คื อเราเตรียมตัวมาแล้วนะว่าทุกคนบอกเลยนะอารมณ์สวิงเราต้องนิ่งเข้าไว้เราต้องนิ่งแล้วเดี๋ยวเขาจะเย็นไปเองพอเรานิ่งปุ๊บเขาบอกอ้าวทำไมไม่เหมือนเดิม
อ่า อ่า
ปกติอยู่ไม่เป็นแบบนี้นะ ปกติอยู่ต้องมีอะไรกลับมาไม่นิ่งอะทำไมนิ่งเอ้าไม่พูดก็ผิด
อ่า
ครั้งต่อมาเราลองพูดบ้างเอ้าทำไมเดี๋ยวนี้เถียงพูดอะไรเนี่ยทำไมใจเย็นๆเฮ้ยเธอใจเย็นๆเอาพูดก็ผิดตอนนี้ผมกลายว่า แก้ไปตามหน้านั้นคือรู้อยู่แล้วว่ายังไงเขาก็ ยังไงก็ผิดเอางี้ดีกว่าเรารู้ว่ายังไงเราก็ผิดเราแค่รับมือให้ดีที่สุดตอนนั้นแล้วก็เหมือนว่าพยายามให้เขาใจเย็นลงแต่ว่าวิธีหนึ่งที่ค่อนข้างจะใช้ได้ work ตอนนี้ก็คือเหมือนว่าก็เข้าไปกอดไปหอมไปแสดงความรักเงี้ยพออารมณ์ของคนท้องอ่ะเขาสวิงเร็วพอเปลี่ยนเรื่องปุ๊บเนี่ยเขาก็จะดีขึ้นพอไปเรื่องของกอดเรื่องของหอมให้เขา happy เนี่ยเขาก็จะกลายเป็นอ้อนแทนอะไรเงี้ย แต่แป๊บหนึ่งถ้ามีอะไรมาก็จะกลับไปอีกก็ต้องกลับไปกลับมากลับไปกลับมาอย่างเงี้ยถามว่าก็สวิงพอสมควรมากเลยแหละมากเลยแล้วกัน
แสดงว่าบททดสอบนี้เราก็สามารถผ่านได้เพราะว่าก็ดูรู้ทางแล้ว
ก็สนุกดี
รู้จุดรู้จุด
รู้จุดดีแล้วก็สนุกดีผมว่าเรามองเป็นเรื่องที่สนุกที่ต้องปรับตัวกันดีกว่าเพราะว่าบางคนแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราร้อนใส่กลับไปเนี่ย
ยิ้มยิ้มกันไป
มันก็ไม่จบอ่ะแล้วยิ่งเขามีแบบ อารมณ์ของความเป็นแม่ด้วยฮอร์โมนด้วยก็ต้องปรับกันไปผมว่า ในฐานะผู้ชายอย่างเรานะเราต้องเข้าใจเขาให้มากที่สุดเพราะว่าผมคิดเสมอเลยว่ายังไงเขาก็หนักกว่าเราเยอะเขาอุ้มท้อง9 เดือนอารมณ์สวิงนู่นนี่นั่น ร่างกายก็เปลี่ยนเยอะคือทุกอย่างมันเราต้องเข้าใจเขาให้มากสุดแล้วก็ยอมไปครับยอมไป
ทักคำเดียวใช่ไหม
แต่เตรียมชื่อไว้หรือยัง
เตรียมไว้พอสมควรเตรียมไว้เป็นกลุ่มแล้วกันประมาณ 4-5 ชื่อ
ยังไม่ครบ
แล้วก็รอเห็นหน้าค่อยจิ้มว่าไหนว่าไหนเหมาะแต่ว่า
ว่าไหนเหมาะว่าไหนเหมาะ
มีชื่อในใจพอสมควรแล้วกันครับ
เรื่อง
ตาม
อยากมาเมื่อไหร่ยกเว้นว่าคุณหมอบอกว่าต้องผ่าถึงจะไปดูฤกษ์ก็คือผ่าในแง่ของการที่เด็กไม่กลับหัวหรือว่ามีอะไรที่
ใส่ตัว
แต่เทคนิค
ต้อง ตามเทคนิคของนั่นก็คือนั่นแต่ว่าถ้าเกิดว่าตามใจของเราสองคนเนี่ยเราอยากให้เขาเกิดเองตามธรรมชาติแล้วก็คลอดตามธรรมชาติเขาอยากมาวันไหนก็แล้วแต่เขาเลยครับ
เอาแต่แสดงว่าเรา
อันนี้จะลากไปถึงเมษาตามชื่อแม่เลยมั้ย
ไม่ขนาดนั้นครับผมไม่ขนาดนั้น
เอาน้องมีนา
โอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่นิว
ครับ
เกิดนิดนึง